โอ้ดูเอาเนาะ
เออ
กูน่ะเสียงยิบบ่มก็ได้แซ่บไว้อันนี้ก็ได้ ในการเดียววัน เอาไปเฟื่องกันพี่น้องใส่กับลาบนกเข้ากัน
เนี่ย
ปลากดต้มปลาร้าพี่น้องเอาน้ำ มันเป็นปลาดุกตก มากินข้าวแลงกันพี่น้องมา ลาบนกครับลาบนกมื้อนี้พอดีเลยนกเขาใหญ่มากกำลังเผาขนอยู่ก็สิลาบจำนัวๆจักบาท นี่ละใส่กับใบบักเฟือง บักแข้งหรือบักเขือพ่วงเพิ่นนั่นละนี่บักแตงน้อยลูกโดดอันนี้ปลากดครับปลากด นมบ้านปลาเพิ่นไปซีดเบ็ดมาไปตกเบ็ดมาอยู่ฝายน้ำล้นเพิ่นหมานมันก็เลยมาฝากครัวให้หนุ่มมาเฮ็ดสู่กินแหน่เพิ่นมาเอามาก็จัดให้เพิ่นขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับท่านน้ำใจจากหนุ่มบ้านปลาปลากดให้หมานผู้สาวผู้งามๆโกโก้จักบาทน้ำบ้านน้ำเมืองเขาจะเทื่อแน่ ส่วนนกพกกำลังเผาพี่ละครับโอ้ยใหม่แล้วพี่ใหม่แล้วใหม่แล้ว เผาเลยจังสิคั่วย่างจังสิฟากลาบครับ ลาบแบบธรรมชาติเท่านี้ละ สามตัวมื้อนี้แขนๆ เอาไฟเฮาจักก่อนมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกินน้ำกันแซ่บๆขอแรงครับมื้อนี้ก็วันที่ เท่าไหร่แล้วที่4แล้ว <coughs> 4 ตุลาเสียงประทัดกับบังปึ้งบังปังแล้วครับใกล้สิออกพรรษาแล้วลมหนาวก็มาตองคิงแล้วสิตวนอยู่ ที่ตอนน้องที่ตวนนุงอยู่ อดเอาสักวันบักลาอดเอา
เว้าดูหลายเป๊กเป๊กเป๊กคือยังบ่ได้เปิดคือเว้าดูเท่านั้น
โอ้แม่นบ่
ขนาดบ่ได้เปิดเท่านั้น
โอ้ยก็ที่ตัวน้องนุงนี่ล่ะคนบ่มีครูมันก็เหงาแน่ธรรมดาละอดเอาหนาวก็หนาวบ่โดนดอกปีละเทื่อมันบ่กล้าหนาวเบิดปีเบิดซาดออกมาอดเอา มาหาอ้ายหาไส้ตี้เหงาก็แล้วมากินข้าวแลงนำกันม่วนๆอยู่พี่ฮะจวดเจ้าหวาดก่อนมัน ว่าก็ได้
อ๋อ ข้าเมาแห่งสิหลายเนาะ
เอ้ยจวดให้น้องให้นุ่งกันเอา ฮะ ยาถาดนังเลงพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บนี่ละ ไป รสหวานชุ่มคอ ได้ น้อง
โอ้ขายาวไว้หนูเขาตัวนี้สงสัยดื่มนม
<coughs> ฮะเบิ่งกันนะ แก่ข้าวจักหวาดกูดูโอ้ยอากาศเริ่มเย็นแล้วครับอบอุ่นร่างกายพอกินข้าวแซ่บ
โอ้พูดบ่บ่ นี่เป็นน่าเสียบแต่เฮียเห็นไปอยากกินเหล้ามันทางไหนนี่มาซีมนู่นท่าน คือจะขวดหน่อยเนี่ยขวดหน่อยเนี่ยแถวมา แกกี่ดังตรวจละบัน แกกี่ดังสิกินเหล้าเขาเอาจับกันไตแก้วก็ได้
ครับครับ ก็ไฟอ่อนก่อนครับพี่น้องจังเสียน เอานกขึ้นย่างครับ ย่าง สุกๆแล้วสิมาฟัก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 มันมุนแล้วสิอุ่นน้ำปลาแดกอุตู้จังสิคนนะครับเอาลาบแบบโบราณเฮา ตะกี้เฮาลาบ ไก่น้อยตะกี้เฮาแบบเอาแบบพัดแล้วเนาะก็อีกสูตรนึงใส่พวกเครื่องพุ่นอันนี้เอาสูตรบ้านๆครับ เห็นคาก็อยาก เสียงหนุ่มมาปลาไปใส่เบ็ดอยู่นี่ฟักใส่กับลาบปลาดุกนี่จีหอมๆโอ้ยเบิดเท่านั้น
บ่มีดอกใส่เบ็ด
แต่ว่าได้ปลากดมาแทนครับมื้อนี้ละนี่นี่เฮ้ย
เออ
นี่ปลากดเฮาสิอู้บ่แม่นอู้ดอกสิต้มในน้ำปลาแดก ต้มเปื่อยๆแล้วนึงก็คูพริกป่นลงรสลงซิมบ่ดีก็ค้ำเข่าจ้ำรวด กัดปันหยังนี่ละเครื่องเพิ่นก็ข่าตะไคร้แนวดับข้าวเพิ่น
ไปอยู่
ไปหยังล่ะ
มวยนกเจ้าพุ่นแหละ
โอ้นกเจ้าบ่
หรือบ่เฮ็ดไว้หั่นบ่แค่มีมบ่
มันสิบ่บินเจยเจิดหนีบ่เอา
บ่นะ
นั่นล่ะมันเฟือนจะแต่นกเจ้าจังว่าผู้สาวมัน บ่มีจักเทื่อ
มันเจอเจิดนี้บ่
ห่วย
ร่วมเจ้าเลยเนาะมันเจอเจิดนี้แม่นบ่ทำนาก็สิลงอยู่เลยมันบินขวมไว้เลยแม่นบ่
โอ้ ย แม่น โอ้ยเล็กอย่างก็หลายเบิ่งพี่น้อง อ่ะว่ากันไปตามสภาพเดี๋ยวสิซื้อไหม
เร็ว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 ข่อยสั่งลูกน้องข่อยไปเฝ้าถ่าแล้วนี่จักหน่อยกินข้าวแล้วไปเลยนี่ ลูกน้องข่อยมือใหม่ข่อยปั้นใหม่เด้
ย่างซะก่อน
กวางเข้าหนูปีนี่
โอ้ยไฟแห้งแล้วเด้อบัดเด้อ ไฟคือแห้งแท้เนาะพริกดูๆเอา
ซีย่อๆซีย่อๆเออ
เนาะดูๆเอาเนาะ มันสิไหม้ก่อนสุกอ้าวพี่น้องเฮาเบิ่งเอ้ยแซ่บๆหอมปานหยังพี่น้องมันครับมันเข้าหน้าหนาวมันสิเข้าหน้าหนาวคือว่าทางอีสานก็เริ่ม ลมมาตองคิงแล้วครับในการนั่นละ พริกดูเอาเสร็จแล้ว ครับหลังจากที่เฮาย่าง นกเฮาสุกแล้วก็สิมาฟักให้พี่น้องมัน แต่ว่าก็สิฟักยากเด้อเพราะว่าเพิ่นสุกเพิ่นแห้งเพิ่นอาจสิ เด้งแนวบ่คือฟักตอนดิบๆนะครับ แต่ธรรมดาล่ะ ฟักละเอียดละเอียด ลาบก็จังสิไปอุ่นใส่น้ำปลาแดก พักไว้เพิ่นเย็นก็จังสิลาบ จังสิเฮ็ดอูปลานำ เอ้าเห็นบ่น่ะเว้าเพิ่นได้สุดความเย็นล่ะ นะตัวต่อไปครับโอ้คักเป็นหยังบัดที่ใหม่ๆบีเอาแน่นี่ ฟังเสียงจิปมเด้อพี่น้องเด้อเขาบรรยากาศหน้าหนาวล่ะ จังไรก็เกี่ยวเขา อีกบ่หลายเดือนหรอกครับ หนุ่มบ้านป่านอนหนาวแล้วบาดนี้ เฮ็ดกระท่อมเฟืองแล้วนอนเคลียร์โทรศัพท์ปับๆอยู่ในพุ่น นะปักซะก่อน แซ่บๆเหมือนกัน เอ้ยแต่เนื้อขาวจูนพูนอยู่บนปักแล้ว
โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่บ่เฮีย
โอ้ยเสียบน้อยข้าวกินมันได้มี มันทันได้ใส่อิหยังอยู่เนาะมันสินัว
คือหอมแท้
ห่วย
มัน มันเหรอหัวลมออกมันบ่เหรอ
มันแล้ว
บ่แก่ข้าวแบบอื่น
ของเสียบตัวนี้อาหารพื้นบ้านหากินยากโอ้เสียงรบกวนบ่จักเสียงรถบ่จักเสียง หมาเสียงจิปมพี่น้องเอ้ยที่มันบ้านๆคัก
นี่แหละบรรยากาศ
ฝากตอน FC ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าเด้อมีอยู่บ่นอเสียงจิปมทั้งฝรั่งมันสิฮ้องคือกันอยู่บ่เหรอ มันฮ้องแนวใดจิปมเหมือนฝรั่งหนุ่มบ้านป่า
บ่ฮู้กัน
ผู้เคยไปเมืองนอกเมืองนา ฝากตอนนะครับเพื่อบรรยากาศ ผู้น่ะเสียงจิปมก็ได้
แซ่บไว้อันนี้ก็ได้ ในถั่วดินนี่คือเขากันคักเนี่ย แต่มะขามเปียกสิคักกว่านี้ได้เฮีย มะขามเปียก
บ่ว่ามันสิเกลียดน้ำตา
เบอร์คือหูท่านเนาะ
บ่สมหวังจังแนวเว้ยหมอนี่
โลกในหน้ามันตัวไว้ที่ใหญ่มองได้นี่
ง่ายดอกฝากต้อนครับฝากต้อนบรรยากาศ ที่เข้าหน้าหนาวก็แนวนี่ล่ะเสียงจิปอกจิปมนกหนูเฮาก็ คล้ายๆว่ามันสร้างน้ำมันเข้ามา กันมาต้านความหนาวของมันบ่เหรอ สร้างภูมิต้านทานของมันมันสิมันสิหอมเองครับ พวกนกพวกหนูไก่เป็ดหมู่นั่นล่ะเข้าหน้าหนาว คนคือกันครับเขาบ่มีคูณก็สิพยายามหาอยู่ มาสร้างภูมิต้านทานนี่กอดหมอนขังก็บ่อุ่นนี่หัวไอ้หันหน้านี้เลยนะ แม่นอยู่บ่หนุ่มบ้านป่าสมัครเราบ่หรือสมัครหยังอยู่
จะมาข้ามบอก
บ้า หายากกว่านั้นอยู่บ่น้องนุ่งเอ้ย
หาอย่าง
เมียมันก็หายากกว่านั้นอยู่ คนก็พ่อหน้าผ้าก็พ่อพื้นอยู่มันสิหาย
เขาว่าเขาดีเกินไป
เนี่ยเขาบ่มักมึงเขาใส่เหตุผลให้มันดูดี ครับพี่น้องหลังจากที่เขาซับแล้วนะ นี่ไปนี่เลยหมอเฮาเติมน้ำ อุจุ ว่า สิอุ่นใส่น้ำปลาแดกแต่ว่าเฮาก็ต้องเติมน้ำน้ำเปล่าเฮานี่ก็สิใส่แต่น้ำปลาแดกอย่างเดียวก็ห่วยเข้มบ่มีหม่องที่อยู่เลยพี่น้อง น้ำปลาแดกพอนัวๆหน่อยนึงนี่ล่ะ นะเพราะว่า นี่แหละครับอุ่นให้เพิ่นร้อนๆเข้ากันจักหน่อยนึงก็ จังสิออกไปซอยหอมซอยหยัง ฝากให้เพิ่นเย็นซะก่อนนี่
เตะดังตุ่มๆเนี่ยตวงแท้
ครับหลังจากที่เฮา ล้วนนกใส่น้ำปลาแดกสุกแล้วก็ พักให้เพิ่นเย็นครับหอมเหิมกระซ้อยแล้วละ นี่แหละหวานเฮ็ด นี่แหละต้มปลาร้าปลาเลือนี่แหละ บ่ยากหรอก เครื่องเคียงกับข่าตะไคร้ใบกูดครับ เป็นน้ำน้อยหนึง ข่าตะไคร้ใบกูด น้ำปลาร้าเฮานี่ นี่ รอเพิ่นเดือด ยังจะเอาปลาลงปลานุ่มมันปลาขอบคุณในหลายท่านน้ำใจ ผู้ปัญหาอยากกินมันบ่รอดอกแต่ว่ามันคอนเซ็ปต์เพิ่นยังใส่ได้อยู่ รอเพิ่นเดือดก่อน วางเลย เอาปลาลง จังสิเอานกเข้ามาค้นบานก็พอดีสุกกินพร้อมกันแซ่บๆกันครับ ไป ครับหลังจากที่เขาข้างน้ำปลาร้าไว้เดือดๆกำลังเดือดอ่ะเอาปลาลง พอดีอย่างหนึ่งครับปลากดนี่คือเป็นปลาเนื้ออ่อนครับเพิ่นสิสุกเร็วอยู่เอาโดนบ่ได้เพิ่นสิเละนี่ล่ะเอาเจาะ เอ้ยสุดยอด มาไว้มาทั้งพี่บาน หม้อต้มปลาร้าเฮาก็ได้ที่อันนี้ก็เย็นแล้วครับ นกที่เฮาสับเนี่ยเฮาอุ่นใส่น้ำปลาร้าเฮาก้นเพิ่นตัว มันสิค่ำสิมืด นะ ขัวครับขัว จ้าเอาเลยเด้อครับเริ่มเป็นความเคยชิน พริกป่น โอ้ยพริกป่นเบิดบ่น คือบ่มี เดี๋ยวจังสิไปเอามาใส่พริกป่น น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะขัว ที่เด็ด ผงนัว หอมเฮา แบบเร่งด่วนครับ พี่น้องหิวเขาวนำมันก็นานแล้วแท้ผมว่านะ เอ้ยเอาได้หวาน
อ้าวคือบ่มีพริกอ่ะ
เดี๋ยวมาใส่อยู่ อ่ะตามหมึกพริกมาครับ มังหัน
มันแต่ขัวแล้ววะ
เอาตะขัวแล้ว เผ็ดๆจัดๆรส แต่ผู้บ่าวผู้เพียวกิน
บักนาวเอา
นาวสิใส่อยู่เบิ่งเอา นาวจวดๆจักบาท โอ้ยมีในไว้เบิ่งนาวหน่วยนี่
ข้าวน้อยอยู่ในตู้เย็น
นาวมีในเบิ่งนาวมีใน ถึงจิบจิบพิษต้น นาวมีหนามนี่
เอาละทำพอดีแล้ว
บ่ทันได้อันนั้น
ให้มันถือกิน
อยู่ในเรือนอยู่ในตู้เย็น
เรื่องสิตั้งในมันออกมันสิเสียอรรถรสในการกินยามยำพี่น้องเอ้ย
นี่ในหนึ่งนี่
คือตาดีแท้
ห่วยขอเร่งดู
เอาไปหาอยากหากินคืออยู่ใส่อยู่ใส่อยู่แท้
มา
อ่ะในการเดียววัน คุณ สุดยอดแล้วกับบรรยากาศ อ่ะหมออุปาเป็นจังไดล่ะ ไทยตูบ่มีเนาะ
เข้าเด้อเฮีย
ฮะ
กะเพรา
มันบ่ถือกันเนี่ย
แม่นบ่
ต้มก็ยังว่าต้มตะอูมันต้องไปตู เอาใบเฟืองกันพี่น้องใส่กับลาบนกเข้ากัน นี่ล่ะที่เด็ดอาหารบ้านๆคนอีสานกินกี่เท่าปีหนึงได้กิโลหนึงพอดีติดเป็นน้ำเผาใบเฟืองเนี่ยน้ำจีเขาจีเนี่ยน้ำหยังเนี่ย มาพี่น้องมาเดี๋ยวก็ได้แล้ว
เอิ้นแต่พี่น้องแท้เอิ้นขอแนว
เอิ้นน้ำกันนั่นล่ะ
มาดูหน่อย
ตอนรับเข้าสู่บรรยากาศการกินเด้อบ้านหลังจากที่เฮาขมักเขม้นน้ำกัน รังสรรค์เมนูอาหารอีสานบ้านๆเฮา นี่ล่ะตัวขาดบ่ได้ปัจจัยหลักปัจจัยใหญ่
เอาก่อนเถอะ
อนุโมทนาบุญนำหนุ่มบ้านป่าเพิ่น
ใส่ของน้องไปจอบนกเจ้าก็บ่ได้เรื่อง โอ้ยต้องหาฝีมือพี่มืออื่น มาดูเฮีย
ปลากดต้มปลาร้าพี่น้องเอาน้ำบ่แม่นปลาดุกต้มปลาร้าเด้อปลากดเด้อ
ปลากระเนียง
เอ้ยปลากดปลากระเนียง นี่บักพริกป่นแดงๆจ้ำกับน้ำปลาร้านี่ แซ่บๆกันครับฝากต้อน FC สมองสุบอล ใต้เหนือกลางอีสานต่างประเทศ
ใส่เบิ่ง
สิว่าหื้อเลยน่า
เป็นต้มกบหรือต้มปลากระเนียงเลย
ฮะ
มันสดมันสองคนนี่
กดเอาเต็มหม้อเลย แซ่บๆครับแซ่บไปดีพี่น้องมันมันนก
ต้มห้วย
บรรยากาศการกินสุพีสุน้องอ่ะลูกโดดแซ่บๆกันนะครับเด้อ
ครับผมแต่ผู้สาว สีสะแตกกระซ่าบูไร
ว่าอย่างนั้น
เออว่ากินเลย เราหยอกเราหยอกพี่น้อง คอนเทนต์
คักบ่จ้า อันนี้เนาะ น้ำใบเฟืองก็เบิดเท่านั้นแล้ว
แต่ถ้าไปกินซาบูมันก็บ่ได้แล้วค่ะว่ากินนกกินหนูพอได้อยู่
ใส่นี่เว้ย
มันเหมือนเนี่ย
อันนี้มาค่าใส่ปลา เอาติล่ะ
แกงผมเนี่ย
สิแนะนำวิธีกินให้
เอา
เนี่ยว้าย
ห่วย
น้องแม่
มึงออกกล้องแล้วนี่
คุณจ้างงานเนี่ยมึงเอา คำเขาจำมาเนี่ยที่มึนมุนส่วนจ้ากระโดด ลูกโดดครับ หอม
ก็หน่วยเหรอ ผมคอยไปซีอยู่ตัวนี่แซ่บอยู่
แซ่บแล้ว เอาก่อน ตัวไหนตัวนี้แม่เบิ้ง
เอา เอาอยู่เนี่ย เป็นที่เราขัดตรงไหน
เอามาเอามาเอามาให้มันเบิด
เบิดได้ยิงลูกเจ้ามาถืออยู่นี่
วิถีชีวิตบ้านๆอยู่นะครับ หาอยากหากินกัน เบาสู่กันฟัง บรรยากาศ
พ่อใหญ่มักสดเด้อบ่มักคุย
ตัวตำรวจเต็มหมออยู่
หอมไหมเผาไหมนะ
นะ ตัวคือกันนะครับมันอยู่บ่เบิด
เนี่ยน้ำซุป
ครับ ความกินร้านอาหาร ร้านอาหารเขาก็มีเสียงเพลง เขาก็มีเสียงดนตรีประกอบจากคือกัน
ดนตรีธรรมชาติ
ธรรมชาติเอาธรรมชาติบำบัดพี่น้อง อดเอา
นี่แหละแอดคาราบาวา
จังไหนมันถูกมันยากไม่ไผว่าบอกเข้านี่ละว่าอยู่เดียวอยู่
นี่แอดคาราบาวาอิหยังเจ้าว่า เนี่ย
ทำไมเขา บ่เขากล้องมาเจ้ามือนี่ หนาบ่งามบ่
เนี่ย เจ้าจักอยู่แอดคาราบาวานี่เสียงนี่ ว่าดูว่าแนวใด
ดีดดิ่งเล่ไรวะ
เลไลร้องดังฟังว่าอะไรนี่
มามาเขามา
เนี่ยมา แซ่บเลย ตั้งแต่กินยังไงล่ะ
แม่บ้าน เฮียหนุ่มมันบ่ค่อยกินนั่น กินนกกินหนูเลยพี่น้องก็บ่ว่ามักไผมักมันเนาะ เพิ่นบ่มักก็บ่กิน
ปลากินอยู่บ่
ปลาเรากินอยู่ กบเขียดกินปลากิน
พ่อย่ำแรกบ้าเฮียมาปีพ่อจับปืนเนาะ น้ำเมียเขากินมาเขาซื้อปืนเนี่ย
คือเก่านะเอาย่ามบาง ย่ามเรียก จับได้เลยครับมัน ปลาเนื้อจับพี่น้อง เจ้า เอาส่วนจับ
ปืนหอดมือมา
มันขาดเสีย น้องเอ้ย แซ่บเหมือนกันครับ
อีกกึบหนึ่งตาหวานนะบัด
หวานมีหยังตามาบ่หวานปากเนี่ยผู้สาวสิมัก
ปากมันตรงบ่เขาบ่มักดอก
บ้า หวานตาเขาก็ว่าเมาซ่าคนนั้นเว้ย
พอเด้อ มองมามันสิยากไงนี่ มันสิคิดฮอดเขาเลยนี่เอ้า
ใบเฟือง ออกตอนพี่น้องบรรยากาศ
แซ่บบ่เวลา ว่าเขาไปซิดมือมิ้นมันนั่นน่ะ
ภัตตาคารเหมือนบ้านเนาะอู้ปลากอะไร
มะกรูดเบิดต้นหนึงก็ยังมันเศร้ามิ้นอยู่
เป็นหยัง
มันยังมิ้นเหรอ
แจ่ว
เนื้อเนี่ย
<laughs> แจ่วมันแล้วก็เหนียว
แม่เขาคั่วหมอเขาบอกว่า เอากรรไกรหนีบด้วยว่าหนีบปากมันหีบลงมาท้องว่าจกออกก็เหงือกก็มา บางทีที่เห็นถิ่มแต่เลือดอันมิ้นๆน่ะโรคเน่าๆก็ออกนี่แต่เลือดแบบเนี้ย
โอ้ยเว้าเรื่องไม่นี่หรอกเนาะยามกินข้าวพี่น้องเพิ่นก็อยู่นำ
เออเอาเรื่อง
หมอนี่ มันบ่ปานอีตัวนี่สมคือว่ามันมีลูกมีเมียพี่น้องอย่าไปหัวซ่าเพิ่นเด้อหนุ่มบ้านป่า อ่ะ
อืม
ดีงามมัน
แบบเลย
หมอยังไม่ทำ
นี่บ่น้ำลงเหรอ
ชั่วโมง
มา
หมอไปเอาเรื่อง
มาสดน้ำ ให้มันสิเหี่ยเอาไว้ละ พ่อ
เอ้ยก็เบิดตัวนั้นแหละอาหารอีสานเหมือนบ้านเฮา แตงหมดเอา ตั้งบาทก็นี่
เดี๋ยวปีหน้าข้อยสิเก่งกว่านี้เฮียสิปลา
แม่นบ่
ปีมันมีประสบการณ์ ปีหน้าตายบ่เบิด
ก็ฮักเฮียนไปหั่นล่ะ
อีหลี
ฝากตอนพี่น้องนะครับเด้อ เว็บซี่อยู่ไกลอยู่ไกล คือเก่านะบรรยากาศบ้านๆ เฮ็ดกับข้าวให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็มักสูตรเฮียหนุ่มก็มีโอกาสก็ไปเฮ็ดกินลองเบิ่ง เอาไปเฮ็ดแยกแปลกไว้หั่นก็ได้ดอกบ่ว่าดอก อันนี้แค่เป็นแนวทางก็เคยเห็นเฮียหนุ่มเฮ็ดแบบนี้ตัวเพิ่นว่าบ่คาน พลิกแพลงไปก็ได้พี่น้อง
คักเลย อ่ะ
ภัตตาคารเหมือนบ้าน ครัวกับบ้านบรรยากาศกับบ้านพูนเสียงหมาก็ได้ อยากเสียงหมาเสียงจิปมมันเข้าเดี๋ยวมันมื้อนี้มันที่4ที่5นะครับ
ดีเนี่ยมันนี่
ลมหนาวก็เริ่มต้องขิงแล้วมันก็สิเข้าหน้าหนาวอีกบ่ อีกศีลหนึ่งก็สิออกพรรษาแล้วตัวขึ้น15ค่ำเดือน 11มีมันก็ถึงจะค่ำอ่ะ
อืม เอามึงเอาไปจอดมึงเจ้ากินดับ
ถึง4 ค่ำ5ค่ำอ่ะ มึงไปจอดมุกเจ้าดามหามันขึ้นแล้วนั่น มันจักหยังก็เบาไป
กินดับ
อยู่ตลาดเขาเจ้าคือห่อขนม
หัวอยู่ไสสิบ่หัวเขาหัวขายเนาะ
เจ้าคือห่อปานห่อของกิน
เอาก็8ค่ำซะก่อนจัง15ค่ำ
ไปบ่เฮีย
ครับครับฝากตอนเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืม คือเก่าล่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียหนุ่มนะครับ เป็นกำลังใจ สู้ๆกันไปล่ะพี่น้องเฮา ตามความจริง มันบ่มีก็เฮ็ดจังได๋มันบ่มีเนาะ กินอยากก็ซ้ำพี่น้องเห็นนี่ล่ะ บ่รวยก็สร้างมันนะเนาะพี่น้องแต่ว่าจะเจ็บจะไข้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขก็พอแล้ว กับการใช้ชีวิตกับการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ครัวเฮียหนุ่มก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับเด้อ สู้ๆอดเอา ผู้จะได้เมียก็อดเอามันรอสักวันโอกาสมันมาฮอด
บ่ได้ดอก
ตั้งแต่โอกาสก็มีมากอยู่ มาดูซ้ำ
เจ้าเข้าใจอยู่บ่ คันเอาเมียจะว่าวิธีทาง
แม่นบ่
วิธีทางเขาต้องบ่เอาเมีย
แม่นบ่ โอ้เสียงเอฟเฟกต์ประกอบพี่น้องเอ้ย มอมแมมมอมแมม โอ้ย อย่าอายเพิ่นแนว